เขาคนเดียว
อุ้ยเอาใครอะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับ Pocket Edition นะครับกับเพื่อนของผมนะครับมี
เอง fortune อยู่ในนี้ได้ปะ
Fortune อยู่ใน Ender Chest
บอสต้ อมนิกนะครับ ก็คือผมนั่นแหละนิกนิกคือผมนะครับ
เอางี้ เดี๋ยวเองขึ้นไปรอข้างบน
เราจะมา cast เกมให้ต้อมอย่าพูดขัดสิกำลัง
ไม่ต้อง
cast เกม
อุ้ยโทษ
เอ็งตีใครน่ะ
เอา Ender Chest
เฮ้ยเขามองอะไรไม่ค่อยเห็น แล้วเอ็งไปเอา Ender Chest มาจากไหน
ครับมั้ง
ไม่เชื่อ
ครับ
จริง Ender Chest ครับด้วย
มันเหลือเอ็นมันเหลือไอเนี่ย
เอ็งไปลงถ้ำกันเหรอ
Obsidian
เขาจะไม่ไปลงถ้ำนะ
obsidian เนี่ย
เขาจะสร้างกำแพงให้แล้วกัน
อ่ะฮะ เดี๋ยวขุดหินไปให้
ไม่เป็นไรต้อมเดี๋ยวเขาขุด fortune เองเพราะ
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ยอันนี้มันไอ้นั้นเนี่ยว่ะ
จะเอาถ่านไหมเฮ้ยอย่าอุดน้ำ
ทำไมอ่ะ
เอาอุดเยอะอ่ะเองเขาเก็บถ่านนะ
พวกคุณทำหน้าที่กันไป ผมจะอยู่ที่บ้าน ผมพินผู้ปกป้อง ผู้ปกป้องจะขออยู่บ้านแล้วกัน
เขาขุดเร็วของเอง
ไอ้ต้อมพวกเขาปลอดภัยนะเขาให้ fortune เอง
เขากำลังหาฟินอยู่
โอเค เดี๋ยว
บอสเขาทำหน้าที่ในการหาฟิน
บอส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 เอ็งเสกสมุดมาดิ สมุด enchant อะ
เพื่อ
บอสเขาไม่ได้ฟินเลยวะเขากำลังหาฟินอยู่ กำลังหาฟิน แต่ก็ไม่ได้ฟินกวนตีน
เออบอสบอสเสกชุดเกราะมาให้หน่อยดิ
ก่อนละ
เฮ้ยได้ฟินแล้ว
ชุดเกราะเหล็ก เลเวล 5พอนะเลเวล 5ทั้งหมดอะเลเวล5ทั้งหมดเลย
บอส บอส บอส
ไม่ต้องก็ได้
บอสเอ็งต้องการฟินไหม
เลเวล5เขาดูชุดเกราะเขากากขนาดไหน มีแค่
บอส
เองก็กลับมาพอเขาปะวะ
บอส เอ็งต้องการฟินไหม เขามีฟินอยู่นะ
หายจากกัน
เขากำลั
เฮ้ยเขาขอแค่รองเท้าเพชรพอรองเท้าเพชรอะ
งคัดฟินอยู่ฟินฟิน
มึงก็รองเท้าเพชรอยู่แล้วเนี่ย
รองเท้าเพชรอยู่แล้ว
ไอ้ต้อง นี่ไอ้ต้องใช้รองเท้าหนังดูดิ รองเท้าเพชรเอาอะไรมั่ง
หนัง เอา
ภารกิจคัน
อย่างเอาทุกอย่าง
ภารกิจ ฟินทำไมมันไม่ยอมออกมาวะ ฟิน เอาฟินมา
เลเวล 5ใช่ปะ
บอสฟินหายากแล้วเนี่ย เขาตีเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมออกมาเว้ย
นิกนิกนิก
ขอดูพูดยังใช้อะไรขุด
นิกมีอะไรจะบอก นิกลงเหมืองมา
ไม่ เขาจะอยู่ข้างบนนี้
เขาจะเอาของให้ เขาจะเอาชุดเกราะให้นิก ชุดเกราะ enchant ทั้งหมดเลย ยกเว้นรองเท้าเขาจะเก็บไว้
ต้องมา มาเร็ว
เก็บมั้ง
เขาเจอทางขึ้น
แป๊บนึงนะ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่เห็นไง ต้อมไปไหน
เขาเอาของไปให้ไอ้นิกก่อน ชุดเกราะอะ
ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะ ตอนเช้าแล้วนะทุกคน
สวัสดีนิกฉันอยู่ด้านหลังนาย
โอ้ย
เขาไม่ค่อยได้เลย
อยู่ตรงไหนอะ
โอ้ย
นิกฉันอยู่ที่
เลือดฉันยังไม่
เอ้า เอ็งไปอยู่ตรง
นา
เอ็งไปไหนมาเนี่ย เหมืองอยู่ตรงไหนอะ ฮะ บอสเหมืองมันอยู่ตรง อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันซอมบี้
ไหน
มันอยู่ตรงหลุม เฮ้ย มันใส่เสื้อเกราะบอสเขาขอฆ่าดิ
เชิญ
เขาอยากได้เสื้อเกราะ เอาเสื้อเกราะมา
โอ้ ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยบอส ซอมบี้แม่งใช้อาวุธโหดเหรอ
ย ต้อม มึงทำอะไรลงไป อุตส่าห์
โอ้ยตีแรงแล้วนี่ไอ้หนูติด critical เลย นี่มันเกม Fallout หรือเปล่ามีติด
ช่วย
critical ด้วย
อุ้ยนี่ขอโทษ
ไอ้บอสเขาจะตาย
ขอโทษเอ้ยเอ้ยอย่าเสียงดังเด้อ
หิวเลือดก่อน
นิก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 เออเจอใครทำอะไรวะเนี่ย
บอส เอ็งทำอะไรกับเขา
อะไรอะสุสานอย่าทุบ
ยายบอสเขาจะฆ่า
ให้นิกค่ะ
เขาช่วยเองไงเองเห็นเองใกล้ตายก็มันทำอะไร
ทำที่บังไงซอมบี้มันจะได้ไม่ลงไป
โอ้เอ็งทำอีกแล้วนะ อุ้ยแหลกแหลก มิสเตอร์บอส
วิ่งแป๊บ
นิกไปลง dungeon ต่อนิกนิก
หืม
นิก
ทำไม
ไปนรก
แน่ทำภารกิจกันอีกแล้ว
เอ้ยลงเหมืองก่อนดิ
นะ
ลงเหมืองก่อนเหลืออะไร
ไอ้ต้อมมันต้องการให้เขาไปยึดปราสาทซึ่งตอนนี้เขากำลังหาปราสาทอยู่ เขาไม่รู้ปราสาทนั้นมันอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่
ต้อมชุดเกาะเองอะ หลุมตรงนี้คือหลุมอะไรวะ โอ้เขาบู
เขาเป็นคนขุดเองนี่แหละ
มันยิงไม่ใช่ไง
เออนี่ขุด โอ้มันแหลกอีกแล้วอ่ะ
เขาไปแล้วเด้อ
เฮ้ยมันแหลกอ่ะอันนี้เก็บธนูเข้าไปทำไม
ทำอะไร
มันแหลกอ่ะเออนี่เขาให้ธนูนั้นเด้อเอาไปเลย
เฮลโล
อ้าวแล้วอันนั้นเองอะธนูเองเหรอ
ทำอะไรสหาย อยากให้ยิงธนูเปล่าต้อม
แล้ว นิกนิกตีเขาทีดิ
ฮะ
ตีเขาทีดิ
ทำไมอะ
ตีทำไม
มันแหลก
เฮ้ย
ตีใครก็ได้ตี
ฮะให้ตีเหรอ
ตีเขาหนึ่งทีอ่ะ
อุ้ย
จัดให้ อุ้ยโบอสจะขวาง
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
<laughs> เดี๋ยวไอ้ต้อมเดี๋ยวจะโดนฆ่าทิ้งไอ้บอสนี่มันไม่ใช่ PVP
แก้แค้นให้ต้องสิ แก้แค้นให้ต้อง มันจะแก้แค้นให้ต้อง
บอสมันไม่ใช่ PVP
จวงจริงจังจวงจริงจริง
บอส <laughs> มันไม่ใช่ PVP อย่ามาสู้กัน
เฮ้ยต้องขอดูเขาหน่อยดิดูเขานะความ
เนี่ย
จริง
มันเป็นไรวะ
เฮ้ยดาบใครวะ
ดาบเขา
ไปนรกบอสเร็ว เขาเอ้ยไม่ใช่ต้อมไปเร็วเขารอแล้วเนี่ย
โอ้ย
ถ้าจะให้เขาไปนะเขาขอหนึ่งอย่าง
มันแหลกๆอ่ะมันแหลกมันแหลก
บอสไม่ต้องไปเขาให้ต้อมไป
เออเขาอยากรู้ด้วย
มันแหลกอ่ะ
โอ๊ยเฮ้ยต้อมไม่
โอ้ มันแหลกอ่ะ
ถ้าแหลกอย่างนั้นนะเขารู้ว่าทำไง
ทำไง
กดอย่างเงี้ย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 ให้ทำอย่างเงี้ยมันจะหาย มาแล้วกูหนังสือ
เฮ้ย
โอ้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วบอสของคุณ
ต้อมเรากวนตีนกันไหมแบบไปตีพิกซอมบี้แล้ววิ่งเข้าประตูกันเปล่า ตีพิกซอมบี้แล้ววิ่งหนีกลับบ้านด้วยเผื่อมันจะตามมา
เข้าไปด้วย
บอสค้นหาปราสาทให้เจอภารกิจใหม่ ไม่ใช่ภารกิจใหม่ภารกิจเก่าค้นหาปราสาทซะ ถ้าใครเจอปราสาทส่งสัญญาณด้วยเปลี่ยน <laughs> หรือเราจะไปที่เดียวกันนะ ไปหาปราสาทกันเถอะ ไป
มือเขามันมันก่อน
เฮ้ยพวกเองทำไมเราไม่สร้างบังเกอร์ครอบประตู Nether ก่อนนะ
พวกเองจะทำก็ทำไปเขาจะไปหาปราสาท
เพื่อนขอออกเข้าใหม่ได้ไหม
อย่าเพิ่ง
ได้ไหม
งั้น
นี่ออกนรกก่อน
ฉันขอกลับก่อนนะ
ขอออกเข้าใหม่ก่อนได้ไหมนี่
ได้ โอเคตอนนี้
และเอ็งจะยืนอยู่มันยืนทำไม
สถานการณ์ย่ำแย่
นี่เข้ามาเข้ามานี่
มึงดูมันเนี่ยเกรงใจคนแหลกมั่ง
เข้ามา โอ้ยทุเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เขาไม่รู้อ่ะมันบังคับไม่ค่อยได้มันแหลก
นี่
เขาตายแน่
นี่นี่โยนธนูมาให้เขาก่อน
ไม่ได้มันแหลกอย่างนี้มันจะโยนยังไง ตายแล้วล่ะอย่างนี้
เฮ้ยเพราะอะไร
เพราะอะไร ไอ้บอสมันทำให้แหลกกว่าเดิมอีกเฮ้ย
นี่นี่นี่เข้ามาเขาทำบังเกอร์อยู่
เฮ้ยเขากำลังหันหลังไป
เฮ้ย เมื่อกี้ใครยิงปากกระโพตาย
ต้อมเขากำลังหันหลัง รอก่อน เขาหันหลังโคตรช้าเลยว่ะเฮ้ย glowstone น่าสนใจนี่
อย่าเพิ่งสนใจไอ้นิกเวน
โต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 
ไอ้นิกเวน
glowstone glowstone มันล่อตาล่อใจอ่ะ
ไปดีกว่า
มา
เฮ้ยดับไฟดิ
เดี๋ยวเขาไปช่วยเด้อ
ดับแล้ว
บอส
เข้ามา
เขาติดอยู่ในนี้
นิกมาตรงนี้มา
ขอบคุณเขามาหลบก่อน
โอ้โอ
เดี๋ยวขอทำบังเกอร์อ่ะนี่
ทอมประตู Nether พัง
บอสไปฆ่าสลามมะสลามไฟ
ขอทำบังเกอร์ก่อนนี่
เขาอยาก
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเขาอยากฆ่าสลามไฟอ่ะอุ้ย
นี่ อุ้ย
เขาอยาก
เฮ้ย นิกไป
ไฟขี้ตูด <laughs> เขาอยากฆ่าสลามไฟอ่ะต้อม
นิกอันนี้นิกเอาอันนี้ไปทำบังเกอร์ไป
เขาอยากฆ่าสลามไฟว่ะ
ทำบังเกอร์นะนิกทำบังเกอร์
บล็อกอะไรอ่ะ
นิก เดี๋ยวโยนหินโยนธนูไม้เขาก่อน
เดี๋ยวดิเขากำลังจะโยนอยู่
เดี๋ยวทำเป็นห้อง
นี่ไงได้แล้วเขาโยนไปแล้วเอาเดี๋ยว
อ่ะตรงไหน
มันเหมือนจะโย
โยนมาตรงนี้เนี่ยตรงที่เขาขุดอยู่อ่ะ
นไปแล้ว
โอเค
นี่เก็บเลย
ได้แล้ว ทำห้องให้มันใหญ่ๆดีกว่าตรงนี้คือห้องพักของเรา
เขาอยากฆ่าสลามไฟอ่ะ
ไปฆ่าดิ
แต่มันยังแหลกอยู่เขาจะรอให้มันหายแหลกก่อน
โอ้โหมันมาโผล่ตรงบังเกอร์เราอีก
เขาขอไปฆ่าสลามไฟ
เฮ้ยบอสมันเข้ามาแล้วบอสระวังนะ
ถ้าเขาฆ่าสลามไฟได้ด้วยการแหลกนี่คือเขาเมมมากแต่เขาไม่อยาก
บอสเองทำบังเกอร์ตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวเขาพักตรงนี้ก่อน
เฮ้ยต้อมอย่าฆ่าซอมบี้พีก็ขอเตือนเลย เพราะไม่งั้นเองจะตายห้ามฆ่า
ตอนนี้
ตายทีเนี่ย
มันเลิกศึกกับเขาแล้ว เลิกศึกอ่ะ
ก็เองตายแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่ไง
พอตายแล้วมันก็จะเลิกเฮ้ย glowstone เฮ้ย glowstone ต้องใช้อะไรขุดอ่ะ
เฮ้ยนึกว่าคิ้ว มือเปล่าขุดก็ได้
นะ มือเปล่าหรือ
แล้วมันจะแตกไปมันจะแตกไปเลยไม่ใช่เหรอ
pickaxe ก็ได้
ได้แต่ถ้าอยากไม่ให้มันแตก
แต่เอามา craft เป็นบล็อกได้ครับ
แต่ถ้าอยากให้เป็นบล็อกก็ต้องใช้ที่ขุดที่เขามีอยู่
ที่ขุดอะไร
ที่คัท
ใครขุดอยู่น่ะไอ้ต้อม เฮ้ยเอามาให้เขามั่งเขาอยากได้
นู่นมันมีข้างบนอีกอ่ะนี่
เฮ้ยนี่ไง โกจะโจร
เขาจะไปตั้งชื่อแบบว่า
เฮ้ย
เอาชีวิตรอดแบบฮาๆเฮ้ย
เอาชุดรอดโหไปเลย
เอาพิมพ์ไปว่าเอาชีวิตรอด แบบเล่นเพย์
คืออะไรวะ เล่นด้วยกัน
เล่นเพย์ก็คือเล่นด้วยกัน
อืม
มันเลิกศึกแล้วนี่
ไม่เจอปราสาทเลยอ่ะโอ้ว่าจะไปยึดปราสาทสักหน่อย
เฮ้ยมีคน
มันมาอีกอะ
ต้อมสรุปว่าก็ยังไม่เจอปราสาทอยู่ดีใช่ไหมเนี่ยอยากจะเจออ่ะแต่ไม่เจอ สรุปว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไรวะไม่เจอปราสาท
เลเวล5แล้วเขา
เขาเลเวล13
เขาได้2,000
ไม่นิกเลเวล13วะ ไอ้นิกไม่เคยตายเลยนะ มีแต่พวกเราบอสตายที่เราตายอ่ะ โอ๊ยทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะ
เขาขอยืนอยู่เฉยๆแป๊บหนึ่ง
ทำไมบังเกอร์ทำมันแบบนี้วะเท่เลยวะ
เฮ้ยซอมบี้ pig จริงๆมันก็เป็นมิตรกับเรานะ
เฮ้ยเราพามันกลับบ้านไหม
มันเป็นพันธมิตรกับเราเฮ้ยมันจะฆ่าพวกมันถือว่าเป็น monster ไหม
คุณไม่มีกันนะ
มันจริงๆถือว่า
ถือ
แล้วมันฆ่าซอมบี้ไหม
เป็น ถือแค่ไม่ฆ่า
แสดงว่ามันก็เป็นพวกเดียวกันนะดิ
พวกเดียวกันก็จริงแต่ มันถือว่าเป็น monster มันเกิดมาจาก
แล้วมันไม่ฆ่า monster ด้วยกันเองอะ
มันเกิดมา
อยู่เข้าบังเกอร์ก่อน
อุ้ยข้าศึกระยะ10 เมตรเข้าบังเกอร์ทหาร เราไม่รอดแน่
ไม่เข้าบังเกอร์เว้ยจะบู๊อย่างเดียวอะ
บังเกอร์อยู่จุดไหนวะ
จุดที่เราไปพักเมื่อกี้
หาไม่เจอ
ไหนมึงอยู่ไหน
จุดที่เขา glowstone อะ
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยนี่ไงห้องตรงนี้เจอละ
มึงอยู่ไหนกูอยู่นู่นแล้วกัน
เขาไปเร็วเดี๋ยวเขาบู๊กับไอ้บอสเอง
เฮ้ยเอ็งเห็นชื่อเขาไหมเอ็งก็เข้ามาตรงรูนั่นน่ะ
นิก บอสขอ notch apple สักหนึ่งอัน
เขามายืนเนียน
ไม่งั้นก็ตกแน่ลาวา
เฮ้ยเห็นชื่อเขาไหมเขามายืนเนียนอยู่ในนี้เนี่ย
ไม่เห็นเอ็งกด shift อะ
ไม่ได้กด
อุ้ย
เอ็งรีบวิ่งเข้ามาเร็ว
บังเกอร์ลาวา
แต่เอ็งเล่นลื่นอ่ะเอ็งจะกลัวอะไร
ไหนต้อมปากกาโฮอยู่ไหนบอกเข้ามา
โอ้เห็นค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาเห็นแล้ว
ต้องฆ่ามันให้ได้นะ มันเป็นภัยอันตราย
โอ้ มีสองตัวสองตัว
ตัว
สองตัวเองก็สู้ดิ
เฮ้ยเอ็งชุดเกาะไดมอนด์ทั้งตัวเลยเหรอ
ไม่ทั้งตัว
โอเคก็ขอทัดคลิปไปทางนี้แล้วกันนะครับ
โอเคเจอแล้วเจอแล้ว
เพราะว่าสถานการณ์มันย่ำแย่มาก